ข้อ 12 นะครับ โรงงานผลิตของเล่นโดยใช้เครื่องจักร โดยของเล่นเนี่ยแต่ละชิ้นต้องเสียค่าวัตถุดิบชิ้นละ 3 บาท แต่มีปัญหาอยู่ที่เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต จะผลิตของเล่นได้ครั้งละ 100 ชิ้นเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องจักรจะร้อนจนต้องหยุดเครื่องนะครับ ดังนั้นเจ้าของโรงงานจึงต้องซื้อ เครื่องจักรมากกว่า 1 เครื่อง เพื่อในการผลิตแต่ละครั้งจะได้จำนวนของเล่นตามที่ต้องการ และในการผลิตแต่ละครั้ง จะไม่มีการเดินเครื่องอีกหากต้องหยุดเครื่อง นอกจากนี้ในการผลิตของเล่นแต่ละชิ้น จะต้องเสียเงินบำรุงเครื่องจักรเพิ่มอีก10 สตางค์ต่อเครื่องนะครับ หากของเล่นชนิดนี้วางขายในราคาชิ้นละ 10 บาท จงหาว่าจะต้องผลิตของเล่นครั้งละกี่ชิ้น เจ้าของโรงงานจึงจะได้กำไรสูงสุด และเจ้าของโรงงานจะได้กำไรกี่บาทต่อครั้ง กอไก่ 500 ชิ้น ได้กำไร 3,250 บาท ขอไข่ 2,000 ชิ้น ได้กำไร 10,000 บาท คอควาย 3,500 ชิ้น ได้กำไร 12,250 บาท และงองู 5,000 ชิ้น ได้กำไร 14,500 บาทนะครับ ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยาวมากเลยใช่ไหมครับ เราก็กลับมาอ่านโจทย์คร่าวๆ แล้วก็ละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า โรงงานผลิตของเล่นใช่ไหม โดยใช้เครื่องจักร ทีนี้เราก็มาจำส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือ แต่ละชิ้นเนี่ย เวลาของเล่นแต่ละชิ้นที่จะผลิตเนี่ย ต้องเสียค่าวัตถุดิบ 3 บาท เราก็จำไว้ก่อน นะครับ เราก็มาสมมุติเลย สมมุตินะครับ ให้ผลิตของเล่นทั้งหมด x ชิ้น x ชิ้น ใช่ไหมดังนั้นค่าวัตถุดิบที่เมื่อกี้โจทย์บอก เขาบอกว่า ชิ้นละกี่บาทนะครับ ชิ้นละ 3 บาท ดังนั้น ค่าวัตถุดิบก็คือกี่บาทครับ ก็เอาจำนวนชิ้นมาคูณกับ 3 บาท ก็คือ 3x บาทนั่นเอง นะครับ ต่อมาเขาบอกว่าแต่มีปัญหาอยู่ที่เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต จะผลิตของเล่นได้ครั้งละ 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนจนต้องหยุดทำงาน นะครับ มันก็จำไว้นะว่า 1 เครื่องผลิตได้ 100 ชิ้นนะครับ หนึ่งเครื่องผลิตได้100ชิ้น เขาบอกว่า ไอ้ผู้จัดการเนี่ยเขาก็เลยซื้อเครื่องจักรมาเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้จำนวนของเล่นตามที่ต้องการ ดังนั้น เราผลิตของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นครับ x ชิ้นใช่ไหมครับดังนั้นจำนวนเครื่อง ก็เลยต้องคือเท่ากับ 1x หารด้วย100นั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องหนึ่งได้แค่100ชิ้นมีทั้งหมด x ชิ้นก็ต้องเอา x หารด้วย100จะได้จำนวนเครื่องมานั่นเอง นะครับ ก็คือ x ส่วน100ทีนี้เกือบจะหมดแล้วเขาบอกว่า นอกจากนี้ในการผลิตของเล่นแต่ละชิ้นจะต้องเสียเงินบำรุงเครื่อง เพิ่ม10 สตางค์ต่อเครื่องนะครับ เพิ่ม10 สตางค์ต่อเครื่องหมายความว่ายังไงก็คือเอาจำนวนเครื่องเนี่ย x ส่วน100เครื่องเนี่ยมาคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย10 สตางค์นั่นเอง ดังนั้นเราก็มาเขียน ค่าบำรุง เครื่องนะครับ ก็คือ x ส่วน100คูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับ 0.1 x นั่นเองนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ x กำลัง2ส่วน 1,000 นะครับ บาทอันนี้คือค่าบำรุงเครื่อง นะครับ ทีนี้เขาก็ตอบว่า ต้องผลิตกี่ชิ้นถึงจะได้กำไรสูงสุดใช่ไหมครับเราก็มาดูกำไรเนี่ยจะเกิดจากอะไร กำไรต้องเกิดจากต้นทุนลบด้วย ไม่ใช่นะครับกำไรก็ต้องเกิดจากเงินที่ขายได้ ลบด้วยต้นทุนนั่นเองใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูซิว่าเงินที่เขาขายได้อะเขาตั้งราคาขายชิ้นละกี่บาทครับ ชิ้นละ10 บาทดังนั้นมีทั้งหมด x ชิ้นนะครับก็คือ 10x แล้วก็ลบกับต้นทุนซึ่งต้นทุนมีอะไรบ้างครับ ต้นทุนเนี่ยก็จะมีทั้ง วัตถุดิบ ใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มี ค่าบำรุงนั่นเอง ดังนั้นเราจะมาตั้งสมการใหม่นะครับโดยพี่ให้กำไรเป็น y แล้วกัน นะครับจะได้ว่า y เท่ากับราคาขายได้ก็คือ 10x ลบกับ เงินต้นทุนนะครับก็คือวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบก็คือเท่าไหร่ 3x บวกกับค่าบำรุงก็คือ x กำลัง2ส่วน 1,000 นะครับ ก็ กระจายออกมานะครับจะได้เป็น 7x ลบ x กำลัง2ส่วน 1,000 ทีนี้เราก็จัดรูปนะครับเพราะว่าคืออันนี้เนี่ยคือกำไรใช่ไหมครับ อันนี้คือจำนวนชิ้น เขาถามว่าต้องขายทั้งหมดกี่ชิ้นถึงจะได้กำไรสูงสุดก็คือค่า y เยอะที่สุดใช่ไหมครับจะต้องใช้ x เท่าไหร่ เรื่องนี้เนี่ยก็จะใช้ความรู้เรื่อง พาราโบลานั่นเอง เราเคยเจอโจทย์แนวนี้หลายรอบเลยนะครับเวลา โจทย์ถามว่าจงหา ค่าที่มากที่สุดหรือว่าค่าน้อยสุดเนี่ย เราก็ต้องคิดไว้เลยว่าข้อนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องพาราโบลาแน่ๆเลย นะครับ เวลาเจอโจทย์ค่ามากที่สุดหรือค่าน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาถามค่ามากที่สุด เราก็มาพี่ขออธิบายถึงพาราโบลาก่อนละกัน เพราะว่าเราจะต้องใช้ใช่ไหมครับ พาราโบลาเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของสมการกำลังสองนั่นเอง ใช่ไหมครับ สมการกำลังสองก็จะเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ ทีนี้ พอเราได้รูปนี้มาปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนรูปนี้ ให้อยู่ในรูปที่เหมาะสำหรับการทำโจทย์เรื่องพาราโบลานะครับก็คือ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ยกกำลังสองและบวก k นะครับ จัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ปุ๊บแล้วเราทำไงต่อครับ พอจัดอยู่ในรูปนี้ได้ปุ๊บ เราจะสามารถ วิเคราะห์ได้ว่าเป็นพาราโบลาหงาย หรือว่าเป็นพาราโบลาคว่ำนั่นเองนะครับ อันนี้คือพาราโบลาที่หงาย อันนี้คือคว่ำ โดยถ้าหงายเนี่ย จะเป็นหงายก็ต่อเมื่อ a มากกว่า0นะครับ แล้วก็จะเป็นคว่ำก็ต่อเมื่อ a น้อยกว่า0นะครับ แล้วก็จะมีจุดจุดหนึ่งคือจุด HK นะครับพิกัด HK จะเป็นพิกัดของจุดยอดของพาราโบลานั้นๆนั่นเอง จุดยอดคือจุดตรงปลายนะครับเนี่ยตรง ขอบพอดีนะครับคือจุด HK ทีนี้ จุดยอดนี้เนี่ยก็ เป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดก็ได้ใช่ไหมครับถ้าเป็นกราฟหงายเนี่ยก็จะเป็นจุดต่ำสุด ถ้าเป็นกราฟคว่ำก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของพาราโบลาใช่ไหมครับ ก็แค่นี้เอง อันนี้ก็คือเรื่องพาราโบลาก็แค่นี้เองใช่ไหมครับ จุด HK ก็ได้มาจากสมการนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันเป็น x ลบ h นะครับไม่ใช่บวกนะครับ ทีนี้ มันก็จะยากอยู่แค่ตรงที่ว่าน้องๆจะเปลี่ยนจากรูปนี้เนี่ยให้อยู่ในรูปนี้ได้ยังไง มันยากแค่นี้เองพาราโบลายากแค่เปลี่ยนรูปนะครับ วิธีทำก็คือ น้องๆจะต้องดึง a ออกมาก่อน a มันคูณกับ x อยู่ใช่ไหมครับก็ดึง a ออกมาเป็น x กำลังสองบวกกับ b ส่วน ax นะครับ แล้วบวกด้วย c ดึง a ออกมานะครับโดยเอา2ก้อนนี้มาดึง a ออกมานะครับทีนี้เอาก้อนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้ กำลังสองสมบูรณ์คือรูปแบบไหน คือรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ x ลบ h ปิดวงเล็บแล้วก็ยกกำลังสองต้องทำให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้ พอทำได้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นรูปนี้เลยนะครับ แค่นี้เองดังนั้นเรามา กลับมาที่โจทย์ของเรา y เท่ากับลบ x กำลังสองส่วน 1,000 บวก 7x นะครับ เราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปอะไรนะ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h กำลังสองบวก k นะครับต้องอยู่ให้อยู่ในรูปนี้ ก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้ตอนแรก y เราก็ต้องดึง a ออกมาใช่ไหมครับ ตัวที่คูณอยู่กับ x ดึงออกมาให้หมดเลยเป็น1ลบ1ส่วน 1,000 คูณกับ x กำลังสอง บวกลบ 7,000 นั่นเองลบ 7,000x นะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนในวงเล็บให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์น้องๆทราบไหมว่ามันคืออะไร มันคือ x กำลังสองลบ2หน้าหลังนั่นเอง ซึ่งหน้าก็คือ x ใช่ไหมครับ และหลังก็ต้องเป็น 3,500 นั่นเองเพื่อที่จะคูณกับ7คูณกับ2แล้วเป็น 7,000 ทีนี้ตามจริงแล้วมันจะสมบูรณ์เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เนี่ยก็ต้องมีบวกหลังกำลังสองด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้น พี่ก็บวก35อย่าพึ่งนะครับ มันจะงงนิดนึง ทีนี้เราจะได้ว่า y เท่ากับลบ1ส่วน 1,000 ทีนี้พี่จะเปลี่ยนจาก พี่ก็ เพิ่มนะครับเพิ่ม 3,500 กำลังสองเข้าไป นะครับจะได้จัดรูปได้แต่อยู่เราจะบวกเพิ่มเข้าไปได้ยังไงนะครับเราก็เขียนไว้ด้วยว่าตรงนี้ลบออกมานะครับ ทั้งบวกและก็ลบเข้าไปนะครับ มันจะได้เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเข้าไปนะครับเพราะว่ามันมีทั้งบวกและลบ ทีนี้เราก็จะเอา3ตัวนี้เนี่ย มา ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น x ลบ 3,500 ทั้งหมดยกกำลังสอง2นะครับแล้วก็ลบด้วย3500กำลังสอง นะครับ ก็จะได้ว่า y เท่ากับลบ1ส่วน 1,000 อันนี้เราจะกระจายนะครับเอาลบ1ส่วน 1,000 ไปคูณ ก็จะเป็น x ลบ3500ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ3500กำลังสองส่วนด้วย 1,000 ก็จะได้ว่า y เท่ากับลบ1ส่วน 1,000 คูณกับ x ลบ3500กำลังสอง บวกกับอันนี้เนี่ยถ้าน้องลองไปคูณดูนะครับมันจะได้เป็น12250นั่นเอง ก็จบแล้วนะครับ x อันนี้เนี่ยมันเป็นจุดอะไร เราจะได้ตามรูปแบบนี้เป๊ะเลยใช่ไหมครับ คือ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวก k ใช่ไหมครับ ได้ตรงกันเป๊ะ เราได้ว่า a เท่ากับลบ1ส่วน 1,000 ได้ h เท่ากับ 3,500 และได้ k เท่ากับ 12,250 นั่นเองนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ จำจุด HK ได้ไหมครับ จุด HK ก็ต้องเป็นจุด x เท่ากับ 3,500 และ y เท่ากับ 12250 นั่นเอง โดยกราฟเป็นกราฟลักษณะไหนครับ ถ้าเราต้องวาดกราฟล่ะสมมุติพี่ให้วาดกราฟ แผ่นใหม่เลยนะครับ ถ้าให้วาดกราฟน้องจะวาดกราฟได้ไหม นี่แกน y นี่แกน x เราก็จะได้ว่าจุด HK คือจุดไหนครับ สมมติอันนี้ 3,500 และอันนี้ 12,250 ก็จะได้ว่าจุดประมาณเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ แล้วเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำ อันนี้คือจุด HK นะครับ แล้วเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำ ก็ดูที่เครื่องหมาย a a มันเท่ากับลบ1ส่วน 1,000 ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันน้อยกว่า0ดังนั้นก็เลยต้องเป็นกราฟคว่ำกราฟก็เลยจะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดอะไร จุดตรงสูงสุดหรือต่ำสุด สูงสุดนะครับ ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง เขาถามว่าต้องผลิตกี่ชิ้น แล้วได้กำไรกี่บาทนะครับ จำนวนชิ้นก็คือ x ใช่ไหม คือค่า x ส่วน y เนี่ยคือกำไร ดังนั้น พิกัด x คืออะไรครับ คือ 3,500 ส่วนกำไรคือ 12,250 นั่นเองนะครับ ก็ดูในช้อยนะครับว่าตรงกับช้อยไหน ต้องผลิตทั้งหมด 3,500 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นช้อยข้อไหนครับ ข้อคอควายนั่นเอง ก็จบข้อ 12 นะครับ น้องๆก็ต้องเอาความรู้เรื่องพาราโบลาไปใช้ให้ได้นะครับจำไว้นะครับว่า พาราโบลา ใช้กับเรื่องสมการต่างๆ พวกกราฟได้นะครับ พวกเลขาคณิต วิเคราะห์นะครับ แล้วก็พวกวาดรูปนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องค่ามากที่สุดและน้อยที่สุดนั่นเอง อย่างเช่นข้อนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันสามารถทำโจทย์เรื่องนี้ได้ เป็นเรื่องเดียว เป็นพาราโบลาเป็นเรื่องเดียวที่จะใช้แก้ปัญหาโจทย์ที่ถามว่าจงหาค่าที่มากที่สุด ค่าที่น้อยที่สุดของสมการกำลังสองนะครับเราก็ต้องใช้พาราโบลา อย่าลืมนะนี่คือจุดยอด HK อันนี้กราฟหงายแสดงว่า A เป็นบวก กราฟคว่ำ A เป็นลบนะครับ เราต้องจัดให้อยู่ในรูป x y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นั่นเอง นะครับ ก็จบข้อ 12 นะครับ